บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด จัดงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนภายใต้คอนเซปต์ Journey to the Universe การเดินทางสู่จักรวาลแห่งความสุข โดยมีมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดเป็นประธาน ภายในงานจักรวาลแห่งความสุขนั้นได้จัดความสุขสนุกสนานแบบชุดใหญ่ พร้อมเสิร์ฟให้ตั้งแต่ก้าวแรก ด้วยการหมุนลุ้นโชค ต่อด้วย photo booth และเวิร์กช็อป Create ไอ ดี Card และเกมสุดมันเพื่อค้นหา Isuzu Superfan ตัวจริง พร้อมรางวัล Lucky Draw ให้ได้ร่วมสนุกกันอีกมากมาย ยังมีเซอร์ไพรส์กับมินิคอนเสิร์ตจากนักแสดงสาวมากความสามารถโบเมลดา ที่มาสร้างสีสันและรอยยิ้มตลอดทั้งงานครับ Volvo Car ประเทศไทยเดินหน้าสานต่อความมุ่งมั่นในการเป็นบริษัทผู้นำยานยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม ประกาศความสำเร็จสัดส่วนยอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์คิดเป็นสัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวม เติบโตขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมประกาศเป้าหมายดำเนินธุรกิจปีนี้ โดยมุ่งเน้นเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าและปลั๊กอินไฮบริด เสริมความพึงพอใจและบริหารประสบการณ์ลูกค้า ด้วยงานขายและการบริหารที่ครอบคลุม นอกจากนี้ยังเพิ่มมูลค่าในการเป็นเจ้าของรถ Volvo ด้วยโครงการใหม่ๆที่ออกแบบมาเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องตลอดช่วงอายุการเป็นเจ้าของรถยนต์ Volvo พร้อมกันนี้ยังได้ประกาศการเติบโตของ Volvo มือสองไมล์น้อยคุณภาพดี Volvo Select Approved Used Car ว่ามียอดจำหน่ายที่เติบโตขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยแถลงวิสัยทัศน์เดินหน้าธุรกิจเต็มรูปแบบ ภายใต้วิสัยทัศน์ Brand at Heart Performance in Mind ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีในประเทศไทย มอบแคมเปญ อี วี Worry Free Package ให้กับลูกค้าที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า Mercedes-Benz หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยข้อเสนอพิเศษกับค่างวดเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน โดยไม่ต้องวางเงินดาวน์ก้อนแรกและก้อนสุดท้าย ต่อยอดกับโมเดลธุรกิจ Retail of the Future เสริมศักยภาพในการแข่งขันด้วยการกำหนดกลยุทธ์ด้านราคา ที่สะท้อนให้เห็นถึงการคงมูลค่าในระยะยาวของรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่น ที่เป็นแบรนด์รถยนต์ Luxury มีเครือข่าย ตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการมากที่สุดในประเทศไทย ด้วยจำนวนตัวแทนจำหน่ายกว่า สามสิบสาม แห่ง และศูนย์บริการรวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด แห่งครับ Mazda ประกาศแนวทางการดำเนินธุรกิจนำโดยมิสเตอร์มาซาฮิโร่ โมโระ ประธานกรรมการบริหารและ ซี อี โอ Mazda Motor Corporation พร้อมด้วยคุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ ประธานกรรมการบริหารและ ซี อี โอ Mazda Sales ประเทศไทย ชูวิสัยทัศน์เดินหน้าสู่การเปลี่ยนแปลงภายใต้คอนเซปต์ The Future Craft by the Joy of Driving ชูวิสัยทัศน์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ล่าสุด ตามแนวทาง Multi Solution ตอบโจทย์ความต้องการลูกค้า ควบคู่กับแผนเปิดตัวรถยนต์ใหม่ ห้า รุ่นภายใน สาม ปี พร้อมลงทุนเพิ่ม ห้าพัน ล้านบาท กับโรงงานผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Compact เอส ยู วี เพื่อจำหน่ายภายในประเทศไทยและส่งออกไปทั่วโลก บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ประเทศไทยประกาศแนวทางธุรกิจสานต่อกระแสตลาดด้วยการเปิดตัวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ใหม่ นำสมรรถนะและนวัตกรรมสุดตื่นตาจากสนามแข่งมาให้สัมผัสกันบนท้องถนนในประเทศไทย ก่อนจะเดินหน้าเปิดตัวรุ่นอื่นๆ เพิ่มตลอดทั้งปี เริ่มด้วยรถยนต์มินิ John Cooper Works รุ่นแรกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า รุ่นใหม่ในตระกูล New Mini Family บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สี่ ใหม่จากตระกูล M และ M Performance และ Superbike บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ ที่ผ่านการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่ง พร้อมส่งมอบประสบการณ์สุดพิเศษในแคมเปญ บี เอ็ม ดับเบิลยู M Race Track Training ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Advanced Driving Center ในประเทศเกาหลีใต้ เฉพาะลูกค้า สามสิบ ท่านแรกที่จอง และรับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู M หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู M Performance รุ่นที่กำหนดตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ โดยจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมทริปสุด Exclusive สำหรับกิจกรรมการขับรถในสนาม ซึ่งครอบคลุมถึงการฝึกฝนทักษะการขับขี่ด้านต่างๆ Great Wall Motor ประเทศไทยเผยศักยภาพความปลอดภัยของรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat เปิดรายละเอียดเบื้องหลังเทคโนโลยี ที่ตัวรถและแบตเตอรี่แรงดันสูง ซึ่งมีส่วนสำคัญทำให้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้มีความปลอดภัยสูง แม้ภายใต้สถานการณ์ที่ท้าทายและไม่คาดฝัน ด้วยการเปิดโรงงาน S-Volt Energy ซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตและประกอบแบตเตอรี่ที่ใช้ใน Ora Good Cat ที่มีประสิทธิภาพขั้นสูง จากเหตุการณ์ฉุกเฉินและไม่คาดฝันต่างๆ ที่เกิดขึ้นจริง และที่เกิดขึ้นตามหน้าสื่อต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทั้งอุบัติเหตุจากการชนบนท้องถนน น้ำท่วมสูง หรือแม้แต่กระทั่งในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ที่เด่นชัดว่ามาตรฐานความปลอดภัยของแบตเตอรี่ในรถยนต์ Ora Good Cat นั้นมั่นใจได้จริงครับ Zeekr เดินหน้าลุยตลาดรถยนต์ เอ็ม พี วี ไฟฟ้า เปิดราคา Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รุ่น เจ็ด ที่นั่ง ต่อยอดจากรุ่น หก ที่นั่งที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาดประเทศไทย รองรับความต้องการของผู้บริโภค ตอบโจทย์คนที่ต้องการเดินทางกับครอบครัวและกลุ่มเพื่อน ด้วยราคาเริ่มต้น สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมจัดแคมเปญโปรโมชั่นทั้งรุ่น หก และ เจ็ด ที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวสีใหม่ ได้แก่สีเขียวและสีภายในสีเทาขาวและสีดำ รับประกันมอเตอร์ขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เป็นเวลาถึง แปด ปี หรือระยะทาง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า ปี ฟรีค่าอะไหล่และค่าแรงบำรุงดูแลรักษาตามระยะไม่เกิน สาม ครั้ง ภายในระยะเวลา สาม ปี หรือระยะทาง หกหมื่น กิโลเมตรครับ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบห้า กลับมาสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้ง นำทัพด้วยจีโน่ อัธยาธิติกุล มือวางอันดับ สี่ ของโลก และแพตตี้ ประพังกร ทวัฒนกิจ แชมป์ Honda แอล พี จี เอ Thailand ปีที่แล้ว นำทีมนักกอล์ฟไทยดวลวงสวิงกับนักกอล์ฟชั้นนำของโลกรวม เจ็ดสิบสอง คน ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกสิบ ล้านบาท พิเศษสุดกับรางวัล Hole in One ด้วยรถยนต์ Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี อาร์ เอส ที่หลุม สิบหก และรถจักรยานยนต์ Honda Gold Wing ที่หลุม แปด ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ที่สยามคันทรีคลับโอคอส พัทยาจังหวัดชลบุรีครับ